ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้ามืดครับ <laughs> ตี 5กว่าๆครับพี่น้อง ตี 5น้อยๆ เสียงนกตูมกำลังฮ้องตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ <laughs> มาพี่น้องมากู้เบ็ดครับ หลังจาก คลิปที่แล้วก็ ยามเบ็ดจนฮอด ตี 2กว่าๆพุ่นพี่น้อง ได้งีบไปน้อยหนึ่งครับ นอนไปงีบหนึ่ง ตื่นขึ้นมาตี 5พอดีครับ เลยว่า พาพี่น้องมากู้เบ็ดแล้วครับบัดนี้ ไปลุ้นกันครับว่ายามมื้อเช้าสิหมานบ่ มื้อคืนก็ ถือว่าหมานเติบครับได้หลายอยู่มื้อคืนนี่ ไปกันพี่น้องไปลุ้นยามมื้อเช้ามึง เป็นจั่งใดตอนเช้านี่10กว่าหลังแล้วพี่น้อง <laughs> ยังบ่หมานเลยครับยังบ่ทันได้จักแต้มเลยครับผม คันนี้เป็นจมๆครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าคือบ่ดึง เป็นไดโอ้ยบ่ถือดอกครับ ดึงซื่อๆบ่มีปลา หวกตายจ้อย มาแล้วพี่น้องแต้มแรกครับ <laughs> แต้มแรกรอบเช้า โอ้ยปลาค่อน้อย โอ้ยไปซะ เบาแล้วครับ ดึงมันหลุด ตัวน้อยแฮง ส่ำนิ้วมือนี่ล่ะ โอ้ คันทางหน้าคือ จมน้ำคักแท้ อยู่บ่ล่ะใส่ละปลา โอ้ยน้องเบิ่งคันเบ็ด กูงลงไปพุ่นน่ะ โอ้ยบ่อยู่ซ้ำ <laughs> โธ่เพิ่นได้พอแต้มอยู่ เรื่องพุ่นน่ะพี่น้อง กูเบ็ดมาบักหลายหนึ่ง โอ้พี่น้องมาละ ตายคอเลาะ <laughs> แต้มแรกครับ <laughs> ตายแล้ว เก็บครับผมหนึ่งแต้มนับหนึ่งแล้วเอาพี่น้อง จมมับเลย อยู่บ่ คือบ่ดึง บ่ตอบโต้ โอ้มีเหลืองๆอยู่พี่น้องเป็นขาวๆขาวๆเหลืองๆ เอ้ย ตายแล้วติ โอ้ยบ่ยั่งดอกแบบนี้ โอ้ตายแล้วครับคอ เรียบร้อยอีกแล้ว เอ๊ยยังมาเศร้าตายง่ายแท้ นี่ครับแต้มที่สองเขา แข็งกีดี <laughs> อ่ะ สองแต้มแล้วครับ คันนี้ ปลายโกงอีกแล้ว แต่ว่าบ่เห็นปลาหรอกครับพี่น้อง เอ้าอยู่ตัวนี้ไหม ปลามันบ่มีปลา แต้มสามเฮาได้ปลาเป็นแล้วครับ ถูกเป็นแล้วบาด <laughs> กินเลิกอยู่ แต้มที่สามครับ เก็บครับผม เบ็ดบ่เห็นพี่น้อง โอ้ยเห็นแล้ว เกี่ยวมั่งสิ ใส่ละปลา โอ้ยอยู่ ปลาคออีกแล้วครับ ช่อนอีกแล้ว ใส่งามๆอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สี่แล้วครับเช้านี้ ตัวนี้กินบ่ลึกครับ สี่แต้มแล้วบาดมันละมันละ ปลาเข็งครับ ตายเรียบร้อย <laughs> แม่ใหญ่เติบอยู่ โอ้ยพี่น้องมึงนะครับตัวปลาไหม น้อยก็นิ้วมืออีกครับ ใหญ่กว่าหวกหน่อยนึง <laughs> ตัวปลาคอ ห้อยถืออีหยังงูนี่กัดท้องนี่ครับเป็นปูหนีบ แต่ยังบ่ตายเลยครับนี่ โอ้ ตัวนี้น้อยนึง เอาไป คือสิบ่ยั่งดอก <laughs> ท้องห้อย ยังหนีบปูหนีบแท้ เอาแล้วพี่น้องถือแล้วถือแล้ว ปลาแล้วครับ ยกอยู่ ปลาหยัง ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ <laughs> ขาวปลาคอแท้ๆ ปลาคออีหลี ตัวใสๆสวยๆงามเลยครับ อ้วนดีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องครึมๆ <laughs> อากาศครึมๆ ปลาก็บ่ค่อยหมานปานใดครับยามมื้อเช้า แต่หลอน คือสิเป็นปลาเสี้ยมหน่อยครับเหรียญเหยื่อ เนี่ยไปไกลๆพูนทรงก็ยังเบ็ดถือปลาครับพี่น้อง หลังมองสุดท้ายพุ่นนะครับเกือบหลังสุดท้าย คือบ่หวกดึงเบ็ดก็บ่รู้ครับ <laughs> ดึงบ่แห้ง อันนี้บ่หล่อนครับ บ่หล่อนก็ปล่อยไป โอ้น้ำเป็นขี้ตมปวกเลย ปลาดุกบ่ น้ำเป็นฟองเลยครับ ก็คือบ่ดึง โอ้ยหวกแล้วพี่น้อง <laughs> ว่ามันปลาถือเบ็ดโอ้ย เบิดแล้วล่ะครับบ่ถือดอกพี่น้อง โอ้ถืออยู่ปลากระแยง เป็นปลากระแยงครับ ปลากระแยงนั่นอีกหลังนี้ก็บ่ถือหลังนี้ก็บ่ถือแล้วครับเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะค่อยไปเบิ่งผลงานกันนะครับ ใส่มา แต่หัวค่ำ จนเช้าจะได้หลายปานใดนะครับพี่น้อง ปลากระแยงหน่อยครับ ผมสิปล่อยมันไปดอกครับมัน ตัวน้อยแล้วก็ได้ตัวเดียวนำ ไป
ได้อยู่บ่
ได้ครับ พี่น้องเบิ่งผลงานกันครับ <laughs> คนมาหน้ามาแวะเมืองครับ เดี๋ยวอันนี้เศร้า ผมแบ่งออกใส่สองกระสังครับยานมันแหย่กันมันแหน่นกันครับ พี่น้องเบิ่งผลงานเฮา สุดยอดครับ ปลามีแต่ใส่สวยๆตายติดตัวนั้น ขาวๆนี่แหละครับ โอ้ตันก็ตาย นี่พี่น้องเมือง ปลาดุกตัวใหญ่ครับ4ตัวปลาดุกเฮา <laughs> ตัวเดียวกับลาบอิ่มเลยเหรอครับมันตัวใหญ่ แบ่งเฉลี่ยออกกัน มันจึงบ่ทับกัน นี่ละมื้อเช้าครับ นี่ผลงานตอนเช้า ตายหลายตัวครับตัวรอดตัวเป็นอยู่นั่น3ตัวมั้งครับ ถือว่าหมันอยู่ครับพี่น้อง เบ็ดใหม่เฮาทำงานแล้วครับเบ็ด <laughs> วันนี้ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปสั่งเบิ่งมันสิได้จักโล อากาศครึมๆครับ ทรงคือฝนสิตกนี่แหละแต่ว่าหมู่บ้านนี่ทรงคือฝนตก ดินมาปกแปกแปกบ่ตกครับ วันนี้ขอตัวกลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปสั่งเมืองจะได้จักโลเนาะ ไปพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ลาไปกับปลาคอตัวใหญ่งามๆเฮาครับ สวัสดีครับผม พี่น้องเมืองผลงานปลาร่วมครับ <laughs> เดี๋ยวจะสั่งให้เมือง น้ำกะละมังหนักโล2 ขีด โอ้ยมันเตลิดครับพี่น้อง เตลิด7 โล โอ้จะสิสั่งจังใดแล้วบัดมันเตลิดครับ สิได้ยินแล้วว่าหาโลเนาะหาโลกว่าๆแล้วมั้งพี่น้อง กระมังหนักโล2 ขีด แต่ว่ามันหมุนรอบ7 โลครับ